5 4 3 2 1 กดแล้วครับ และทัวร์นาเมนต์ฉลองปีใหม่ 2023 คู่ที่ 2 เกมแรกนะฮะมาดวลกันนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ฮะตอนนี้ครับดับตัวเลือกตัวกันที่เรียบร้อยครับตามกติกาของเรานะครับดูจากการดับตัวครับใครคิดว่าทีมฝั่งสีฟ้าได้เปรียบนะฮะกด 1 ใครคิดว่าทีมฝั่งสี แดงได้เปรียบกด 2 นะครับใครคิดว่าสีฟ้าชนะกด 1 คิดว่าฝั่งสีแดงชนะกด 2 เลยครับของปีใหม่นะครับขออนุญาตจัดวันนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้หลายคนก็คงไม่ว่างไปค้างดูค้างดาวกันนะฮะ จัดไปเลยครับตอนนี้ตัดภาพกันไปนะครับเข้าแข่งกันแข่งขันอีกเช่นเคยครับสำหรับทีม มันก้าโนหนึ่งในสู้ชีวิตจริงๆฮะแพ้ไปแล้วแต่เขายังคงสู้อยู่ครับมาสู้ในสายล่างนะครับ ตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าทีมไหนชนะก็จะเข้ารอบชิงไปนะสำหรับ2ทีมนี้จะมาแข่งขันกันไปตัดภาพกันมาครับตอนนี้ฝั่งเขาอ่างแผนใหม่ครับสำหรับทีมฝั่งสีฟ้าครับมารวมกันที่เลนกลางถึง4คนเลยนะฮะต้องมาดูกันครับมาช่วยกันเคลียร์ด้วยความเร็วสูงฮะแต่ตอนนี้แรดของเราเพิ่งมานะฮะมาเคลียร์กันก่อนครับสำหรับว่า ผู้เล่นตัวสำรองของเราตัดภาพกันไปที่เลนกลางเลนล่างกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ยังคงโดนเดือด carry ของเรา2คนครับตอนนี้ยังไงต่อครับกระโดดเข้ามาครับเจ็บเหลือเกินฮะตอนนี้แรดพยายามจะต่อยแต่อาเตนถ่ายส่วนไปอีกทีครับทำให้โดนซีซีนิดนึงครับทำให้ต่อยไม่โดนนะฮะตอนนี้ก็กระโดดเข้ามายิงฟรีสปอร์ตครับตอนนี้เจ็บเหลือเกินครับสำหรับปีโป้ของเราก็ยังคงสถานการณ์แบบนี้ยังคงดูก็ตัดภาพไปที่เลนล่างกันดีกว่าครับตอนนี้ยังไงต่อฮะตอนนี้มีการเก็บ kill ไปได้นะครับแต่ตัดภาพไม่ทันต้องขออภัยด้วยฮะ ก็ยังไงครับตอนนี้นกฝั่งสีฟ้าได้ไปนะครับนกนี้ใครได้มาก่อนก็คือ มีศักดิ์ศรีมากกว่านะอันนี้คือคติประจำใจผมเองฮะใครได้นกก่อนมีศักดิ์ศรีสวยงามครับตอนนี้กระโดดมาครับ ulti flicker เข้าไปมา ulti skill 2ครับแม่สวยงามจริงๆฮะและตีเข้าไปครับแต่ยังหลบได้อยู่นะจังหวะนี้ก็ ดักแค่เราต้องมานั่งยิงฟรีกันไปก่อนนะฮะ แกนของเราครับมาเล็ง เล็งแบบไม่มองฮะไม่มีเส้นกันเลยทีเดียวนะครับแม่นเหลือเกินฮะชายคนนี้ ประมาทเขาไม่ได้แล้วนะสำหรับคนคนนี้ว่ะ แม่นอยู่นะ สวยเลยเพื่อนสวยเลย อย่างนี้ว่ะกระโดดเข้ามาใส่ครับตอนนี้ครับยังไงครับ เกี่ยวเข้ามาถึงเขาตีครับกด ulti เข้ามา stun 2คนครับแต่นี้กระโดดเข้ามาถ่าย1ทีและต้องถอยมาก่อนครับฝั่งเขาป่าก็มาเติมกันเหมือนกันครับลงซีซีไปนิดนึงครับตอนนี้กระโดดเข้ามาใส่ครับยิงฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ตฝั่งเขาเยอะมากแล้วต่อยไป1ทีครับสำหรับพี่แรกของเราฮะสถานการณ์แบบนี้ทำไงต่อไป ตอนนี้ก็ตัดภาพกันไปครับเมื่อได้เปรียบก็มาเอา มังกรให้เพื่อนนะสำหรับทีมฝั่งสีแดงครับฝั่งสีฟ้าก็ต้องถอยไปก่อนนะตอนนี้เจ็บเหลือเกินครับตอนนี้เหมือนมีคนรู้ตัวนะครับมาเลงครับแม่แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะใส่เข้าไปครับเก็บไข่ให้เพื่อนนะฮะช่วงนี้เอาเรื่องจริงๆว่ะแต่แค่เราจะทำยังไงต่อไปสถานการณ์แบบนี้ฮะ ตัดภาพเข้าไปฮะ เลงฮะแต่ไม่โดน สวยงามเพื่อนสวยงามยังไงต่อครับ มาเคลียร์คลิปให้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะยังคงอ่านเกมอยู่ตัวนี้เมื่อได้เปรียบก็มาเอาดักซันเยอร์ให้เพื่อนดีกว่าครับกับทีมฝั่งสีฟ้านะฮะเอาไปคนละ1 objective นะครับผมตัดภาพไปที่เลนล่างครับเทนถ่ายเข้าไปทันทีครับแล้วโดน carry เราโดนแล้วกดดาบระเบิดเข้าไปครับไม่ ulti ได้สวยครับเทนพยายามจะถ่ายสวนแต่ว่ามันเป็นตัวแทงไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่และเก็บ kill ไปได้นะครับสำหรับพีมก้าแมลงรับบัลเลงครับแต่เลงไม่โดนนะฮะ ถือว่าสวยครับ solo queue carry ครับแล้วตัดภาพไปที่เลนบนกันดีกว่าครับเร็วขึ้นอีกครับที่ตัวกันเข้ามาใส่ครับแล้วมีประเด็นครับอย่างนี้ใครอยู่ขยับไปครับเข้ามา3 4 2ดันเด้งเลือดอยู่ยังสู้อยู่ครับแหมเอาอยู่ว่ะ แต่ได้เปรียบไปนิดนึงครับสำหรับ เวเลสนะฮะเก็บไปได้หนึ่งฮะตอนนี้กดการแบบนี้ก็ดูเชิงกันต่อไปฮะ ยังไงอยู่ครับตอนนี้มีประเด็นครับถ่ายเข้ามาหนึ่งทีแล้วกระโดดมาถ่าย3ถ่าย4ถ่าย2ครับแต่ว่ายิงสวนเหมือนกันแต่ว่าเรียบแล้วครับไม่รอดฮะ damage ฝั่งเขาแรงเหลือเกินฮะ เทนั้นมี damage ที่แรงพอสมควรฮะ แม่ประมาทไม่ได้นะแทงตรงนี้ถึงแม้จะถึกแต่ก็มี damage ด้วยเหมือนกัน สวยงามครับบัตเลงครับแม่ damage แรงไม่แรงก็ solo queue ได้นะฮะก็ถือว่า สุดยอดอยู่ ยังไงต่อครับป่าแล้วครับนักอ่านดวงจีนเราจะทำยังไงต่อไปครับเอามานั่งเคลียร์ creep Dark Slayer กันก่อนนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะสถานการณ์แบบนี้ก็ มาดูเชิงกันต่อไป ยังดูเชิงกันอยู่นะฮะสำหรับเกมแรกนะฮะมาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วบัลเลงไปหนึ่งทีครับโดน stun เข้าไปครับ stun creep stun 3ตอนที่42ฮะ เฮเลนของเราครับโดนผลักเข้าไปต้องถอยมาก่อนครับแล้วกระโดดเข้ามาใส่มีประเด็นครับกด ulti เข้าไปแต่ว่าถอยออกมาแล้วกลับเงาและยกเข้าไปหนึ่งทีแล้วตำโนตำไทยครับแหมมั่วไปหมดครับผมไม่รู้จะพลาดยังไงแล้วเก็บ3เก็บ4มาได้ถึงคาป้อมและเก็บไปหมดทีมครับแลกกับแทงตัวเดียวครับแต่และถ่ายสวยเหมือนกันครับกระโดดมาถ่าย3ถ่าย4และโดนระเบิดใน skill ไปแล้วเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งฮะ ฝั่งเขามันเยอะเกินไปครับทีมฝั่งสีฟ้าครับมันเอาเรื่องจริงๆฮะพี่มัน9-1เขาเอาจริงกันแล้วว่าทีมมัน9-1ฮะเก็บเข้าไปหนึ่งทีนะฮะทีนี้ก็ตัดภาพไปที่เลนกลางกันดีกว่าครับตอนนี้เวเลสมาเติมที่เลนล่างนะฮะทำให้อาเลเราได้เคลียร์ creep ฟรีครับตอนนี้ก็ ยังไงต่อครับ creep เข้าไปนี้จะเอาบ้านเลยหรือเปล่าหรือต้องถอยครับทีนี้เหมือนจะถอยนะฮะ เดี๋ยวการนี้ก็ตัดภาพไปที่ เลนกลางนะฮะมีประเด็นเกิดขึ้นบัลเลงครับแม่แต่ คำนวณผิดไปนิดนึงครับนึกว่าเขาจะเดินไปเอียงซ้ายครับแต่เขาไม่เดินครับรับบัลเลงฮะ เอาเรื่องจริงๆครับ มันตัวเลงแม่นจริงๆเลยในแค่ของเรา มีประเด็นกันเกิดขึ้นหรือไม่ครับตัดภาพไปที่เลนบนครับเจ็บแล้วเกินต้อง flicker ลงมาก่อนครับตอนนี้ก่อนก็มาใส่ฝั่งเขาเกี่ยว3เกี่ยว4แล้วผลักเข้าไปอาเลนยังคงใจสู้อยู่ครับตีเข้าไปหนึ่งทีครับแต่ฝั่งเขามันเหือเรียบร้อยฮะมันถึกเหลือเกินนั่นสำหรับเวเลสของเราฮะอยากให้เขาได้จับเวเลสครับคนคนนี้เขาเล่นเวเลสโหดเหลือเกินครับสำหรับคุณ วินฮะใส่เขาเก็บขาดไปก่อนฮะตอนนี้ ปา stun เข้าไปครับแต่ไม่โดนนะฮะแล้วก็ลงมาถ่าย3ถ่าย4เอาตัวแทงเลยแล้วกันแต่ถ่ายส่วนเหมือนกันครับต่างคนต่างถ่ายซึ่งกันและกันครับก็ลงมาใส่แล้วกระโดดเวเลสกด ulti เข้ามาใส่ทีต้องถอยหรือเปล่าครับตอนนี้เหมือนจะไม่มีแล้วกด skill เพื่อหลบหลีกแต่ไม่ทันจริงๆฮะแล้วกระโดด stun ได้สวยและผลักมาอีกที ซีซีมันเยอะเหลือเกินครับสำหรับทีมมันก็โนหนึ่งของเขาครับมันแรงเกินไปครับสำหรับซีซีของเขาฮะใส่ skill เข้าไปครับตอนนี้มีประเด็นกันเกิดขึ้นแล้วกระโดดหลบหลีกมาก่อนแล้วเสนอแค่แล้วบันเลงไปหนึ่งทีและเลงเข้ามาครับแน่ เฉียวหัวครับเกือบโดนฮะตอนนี้ก็ได้เปรียบก็มาเอากลางกันก่อนนะฮะทางการแบบนี้ว่ะ ใส่ skill เข้าไปมีเด่นก็ยังไง ตอนนี้ฮะมาเมื่อได้เปรียบว่าเวทฟ้าครับไม่เวทครับแค่แย่งเฉยๆฮะยังไงครับจะเอาหรือเปล่าขโมยหรือเปล่าครับสวยงามครับมาขโมยฟ้าเลยดีกว่านะครับสำหรับ ดูจริงเราจะทำยังไงต่อไปครับสถานการณ์แบบนี้ฮะดูจากเชิงแล้วแล้วต่อยมาหนึ่งยังแหมไม่รู้ว่าอยู่ในพุ่มหรือว่าสวยเข้ามาทีครับยังไงต่อครับไถเข้าไป3ไถ4ไถ2ครับแต่มันเป็นตัวแท้งถึกนะไม่ค่อยได้อร่อยเท่าไหร่ครับกระโดดเข้ามาครับ ulti เพื่อหลบหลีกมาก่อนครับแต่ตัวนี้มีคนมาลึกครับและโดนยิงฟรีสปอร์ตครับแหม่สำหรับสกายทอเรากดตั้งป้อมและยิงเข้าไปครับ เฝ้าลึกเกินไปหน่อยนิดนึงนะฮะตอนนี้ก็มีคนมาดันป้อมฟรีแล้วมาเวทป่านะครับเมื่อได้เปรียบมันนี้ก็มีคติประจำใจของมนุษย์เมียนะครับป่าของฉันคือป่าของฉันส่วนป่าของนายคือป่าของฉันนะฮะแต่ตอนนี้ครับมีประเด็นกันที่เลนมังกรฮะใส่เข้าไปครับกลับเงาไปก่อนฮะตอนนี้พยายามผลักครับแต่กดสตันเข้าไปทีแล้วโดนยิงฟรีสปอร์ตครับอย่าประมาทตัวนี้นะยูเอของเราตีเลยไกลแรงเหลือเกินครับหรือเปล่าชื่ออะไรนะก็ลงมาคาซาเร็วขึ้นอีกครับแม่แต่ไม่ไหวอยู่ดีครับและโดนยิงฟรีสปอร์ตครับยิงไปอีกทีจังหวะนี้ว่าสวยงามจริงๆฮะจังหวะธรรมชาติแบบนี้ฮะ ยังเอาเรื่องอยู่ครับ ยังใจสู้อยู่ฮะตอนนี้ยังสู้อยู่ครับสำหรับทีมฝั่งสีฟ้านะการเงินตอนนี้ก็อยู่ที่21,000ต่อ 16,000นะตามประมาณ 5,000นะก็ยังไหวอยู่ครับยังถือว่าตามไม่มากนะฮะ ก็ไม่ถึงตามขนาดนั้นนะฮะก็ยังไหวอยู่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับอาวีพุ่มลุ่งกันมาแล้วต่อยเข้ามาและยังไงหิวครับหิวครับก่อนออกมาฟิกเกอร์หลบไปก่อน เอาเรื่องจริงๆฮะแต่ตอนนี้ตัดภาพไปที่เลนบนเรือครับผลักเขาสกิลตีเข้ามาทีแล้วโดนเกี่ยวไปหนึ่งทีครับเบเลสของเราครับมันแรงแล้วเกินครับกระโดดเข้ามาถ่าย3ถ่าย4ถ่าย2แล้วกลับเงามาหรือเปล่าครับยิงฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ตครับแม่ นะดูยิงเรายิงฟรีเหลือเกินครับกระโดดเข้ามาใส่ครับฝั่งเขาเยอะเหลือเกินครับสำหรับเฮเลนเราจะทำยังไงต่อไปสถานการณ์แบบนี้ก็มาครับเกี่ยวเข้ามา3เกี่ยวมา4แล้วกด ulti เข้ามาครับแต่ฮิวเลือดให้เพื่อนครับแม่ไม่ต้องห่วงฉันมาแล้วแล้วฮิวเลือดฟรียิงฟรีสปอร์ตแล้วเกี่ยวเข้ามายิงฟรีแต่แทงมันถึกเหลือเกินแล้วยังไงต่อไถ3ไถ4ไถ2ตามลำไทยเวเลนเรารอจังหวะครับจะกดหรือเปล่ายังไม่มีนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะต่างคนต่างเคลียร์คลิปกันไปก่อนว่ะ สถานการณ์นี้ยังห้าวไม่ได้ฮะยังห้าวไม่ได้ เดินเข้าไปครับมีประเด็นหรือเปล่าครับจังหวะนี้มาดูเชิงกันครับเฮเลนเรายิงฟรีสปอร์ตนิดนึงฮะจังหวะนี้ตัดภาพเข้าไปฮะกระโดดเข้าไปใส่แล้วครับกด ulti เพื่อหลบหลีกมาก่อนแต่โดนผลักนิดนึงฮะจังหวะนี้ยังไงต่อจะเอาต่อหรือเปล่าครับสำหรับอันเดโนดครับเดินเข้าไปหนึ่งทีโดนยิงโดนเสือ skill ระยะไกลมาหมดครับแต่เทนแรกถ่ายสวยครับถ่าย3ถ่าย4ถ่ายโดนตัวบางครับแต่ ulti เพื่อช่วยเพื่อนครับแล้วยิงฟรีสปอร์ตแล้วมีประเด็นและตามโดนต่อไปและยังไงต่อไม่ไหวจริงๆฮะจังหวะนี้ฮะยังไงต่อเลือดน้อยเกินไปครับสำหรับอันเดของเราครับเปิด map ให้เพื่อนแล้วก็ กระโดดเข้ามาใส่ครับตอนนี้ครับฝั่งสีแดงครับค่อนข้างตามนะครับกับทีม อะไรนะ WNC กลับนะครับโดนผลักเข้ามาทีครับมาตีสวยครับแต่ฟิกเกอร์หลบมาได้แต่เทนกระโดดเข้ามาลึกแล้วกระโดด ulti skill 2หลบไปด้วยความเร็วสูงฮะแหม skill play มันดีอยู่พอสมควรครับและถ่ายเข้ามาทีแล้วโดนเกี่ยวมานิดนึงฮะเข้าใกล้เขาไม่ได้ครับสำหรับเวเลสครับแล้วก็โดนมายิงฟรีแล้วกลับเงาไปด้วยความเร็วสูงยังไงต่อครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะสถานการณ์ยังแบบนี้ฮะเอาเรื่องครับฝั่งสีฟ้าก็เริ่มฝั่งสีแดงก็เริ่มบุกกันเกิดขึ้นแล้วแต่โดนกระโดดตามเลือดเหลือเกินครับไม่ไหวจริงๆฮะสำหรับแรกของเราและกด ulti เพื่อลมหลีกมาก่อนครับตามไทยไม่รู้จะว่าไงครับอาเลของเราก็มาเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกแต่เลือดน้อยเกินไปแล้วสวยงามครับแม่เก็บไปได้ฮะแต่นี่เขาเจ็บหมดนะฮะเสีย skill เสียทุกอย่างไปแล้วครับ ยังไงต่อครับจะเอาต่อหรือไม่ครับ เฮเลนเขาลงมา stun นิดนึงครับตอนนี้ยังไงต่อครับโดนยิงระยะไกลมันแรงเหลือเกินครับพยายามจะยิง ulti สวนแล้ว flicker หลบมาก่อนฮะเพื่อความไม่ประมาทนะฮะแถวนี้ว่ะสวยงามครับแต่เขายังคงใจบุกสู้อยู่ว่ะแล้วมีประเด็นครับกดลงมาใส่ครับ ไม่ไหวแล้วครับต้องถอยแล้วครับโดนยิงฟรีครับ ระยะการ มีแล้วเก็บมาครับอะไรเนี่ยเก็บ3ครับแม่ที่มันคิวแบบสวยๆครับรู้ว่าตูอยู่นี้แล้วกระโดดมาเกี่ยวแบบสวยงามเกินไปฮะแม่สำหรับคุณวินของเราครับ ไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวครับสำหรับทีมฝั่งสีแดงฮะตอนนี้WMC ครับเราจะทำไงที่สถานการณ์ต่อไปยังไงดีครับมีประเด็นครับเจอครับเลือดน้อยแบบนี้อร่อยครับกด ulti เข้ามาใส่แล้วมีประเด็นและกดล็อกขาเข้าไปเลือดน้อยแล้วไถ3ไถ4 2เจ็บมากครับน้อยพยายามจะดูเลือดแต่ดูไม่ทันและเก็บ kill shutdown ไปด้วยความสวยงามฮะตัดภาพเข้าไปที่เลนนี้ด้วยกันฮะ มีประเด็นหรือเปล่าครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมาเคลียร์คลิปกันก่อนฮะตอนนี้ต่างคนต่างพักกันไปก่อนฮะและได้ ยัง ได้ดักเซนเยอร์หรือเปล่าครับคนนี้เหมือนจะได้ดักเซนเยอร์นะครับ มีประเด็นหรือเปล่าครับยิง stun เช็คพุ่มเข้าไปหนึ่งที เฮเลนของเราครับยังไงต่อครับเฮเลนตัวเคลียร์คลิปฮะสำหรับ หมายเกเรและโดนผลักเข้ามาครับกด ulti เข้ามาครับแต่เหมือนจะมีลังซีซีและถ่ายเข้าไปครับแต่โดนยิงฟรีอีสปอร์ตเจ็บเหลือเกินฮะเอ็มสูของเรายิงระยะไกลอยู่นะครับสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาและยูเอก็ลงกด ulti และกด skill เข้ามาหนึ่งทีเจ็บพอสมควรครับสำหรับทีมฝั่งสีแดงครับเกี่ยวคลิปเข้าไปหนึ่งทีครับมีประเด็นกันเกิดขึ้นหรือไม่ยังนะฮะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย สวยงามฮะสวยงามสถานการณ์แบบนี้ครับบอมาดูเชิงกันอยู่นะฮะตอนนี้พีเอ็ม9เราค่อนข้างถึกนะฮะสำหรับอาเทนครับรับคลิปดักเข้าแบบนี้ จะบวกเลยหรือเปล่าครับจะถ่ายจะเอาบ้านเลยหรือเปล่าครับใส่เข้าไปครับกด ulti มาก่อนครับและยังไงต่อ ulti ใส่เพื่อนครับและมีประเด็นครับจะเอาตัว carry ก่อนนะขออนุญาตล้วง carry ก่อนล้วง carry ก่อนได้เปรียบและเก็บไปได้1 kill ครับแม่แทงมาช่วยแต่มาช่วยไม่ทันและจะกด ulti สวนหรือเปล่า ulti สวนเข้ามาเก็บไปอีก1 kill ครับจังหวะนี้ครับแม่แทง โซโล่เลยว่ะแทงเอาหมดว่ะแม่แทงก็มี damage แทงก็มีหัวใจแต่ว่า อันเลนไม่ไหวครับมาดึงกันมาเร็วขึ้นอีกครับเร็วขึ้นอีกตัวแล้วใส่เขาอยู่ขยับไปจังหวะนี้กระโดดมาใส่แต่ว่าแทงมันถึกเหลือเกินครับมันนานเกินไปทำให้เพื่อนมาเติมได้ครับ3 รุม 1แบบนี้จะไหวหรือเปล่าครับกระโดดมาและเรียบแล้วครับแม่เก็บคิวไปได้ครับตอนนี้เหลือเฮเลนคนเดียวที่อยู่เคลียร์คลิปน่าจะเคลียร์ไหวหรือไม่ครับและฝั่งสีฟ้า ฝั่งสีแดงจะเกิดทันหรือเปล่าและเก็บเอสกันไปนะฮะตอนนี้คลิปเข้าแบบนี้ก็ใส่บ้านใส่ช่องครับและมีคนเกิดมาแต่ยิงบ้านยิงช่องไปหนึ่งทีและยิง3ยิง4ก็เพื่อบ้านแตกแหกขบวนกันไปก่อนนะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้านะครับตอนนี้ทีมพิษมาเนงก็ ชนะกันไป1-0นะฮะแหมแต่ก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับ RoV ต้องมาลุ้นในเกมต่อไปนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นหรือไม่นะฮะสำหรับ MVP ตัวนี้นะครับ MVP ทีมชนะก็คือ เวเรสของเราครับ AO Win นะครับค่า16ตาย2 assist 6นะฮะ MVP อยู่ที่ 15.5 นะฮะส่วน MVP ทีมแพ้นะครับก็คือ หมายของเกเดอันดับหนึ่งนะค่า1ตาย4 assist 3นะครับ MVP อยู่ที่ 6.5 นะครับ